Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอท อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ซินแวดวิเคราะห์เบนไวท์มีอนาคตแค่ไหนในการเป็นเสาหลักทีมอาร์เซนอล มิคาเอลซินแวส อดีตกองหลังทีมอาร์เซนอล แสดงความเห็นเกี่ยวกับคุณภาพฝีเท้าของเบนไวท์ปราการหลังเจ้าของค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ว่ามีอนาคตมากแค่ไหนในการเป็นเสาหลักให้กับทัพปืนใหญ่ เบนไวท์อาจจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในเกมนัดเปิดซีซั่นกับอาร์เซนอล เพราะทีมดันบุกไปแพ้น้องใหม่อย่างเบรนท์ฟอร์ดอย่างน่าเหลือเชื่อ ซินแวสกล่าวกับ My Betting Site แต่หากวิเคราะห์ลึกลงไปในรายละเอียด ผมมองว่าไวท์ทำผลงานส่วนตัวได้ค่อนข้างดีทีเดียว การเล่นของเขาในแต่ละจังหวะเต็มไปด้วยความฉลาดหลักแหลม ซึ่งความผิดพลาดต่างๆ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนอยู่แล้ว ขอแค่ไม่มากเกินไปก็พอ อย่างไรก็ตามไว้ แสดงให้เห็นถึงก้าวแรกที่สำคัญ ในฐานะเสาหลักของอาร์เซนอล เพราะก่อนหน้านี้ยังเล่นอยู่กับทีมระดับกลางๆ อย่างไบรตันอยู่เลย และผมมั่นใจว่าเขาจะช่วยให้ทีมเรามีแนวรับที่แข็งแกร่งขึ้นได้แน่นอน ผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กไม่ใช่ว่าจะเล่นกันได้ง่ายๆ เพราะคุณต้องคอยสื่อสารดูแลนักเตะคนอื่นที่อยู่รอบๆให้มีสมาธิ ระเบียบวินัยตลอดทั้ง เก้าสิบ นาที ซึ่งอาร์เซนอลขาดคนทำหน้าที่สำคัญนี้มานานหลายปีแล้ว และหวังว่าไว้จะแก้ปัญหาแนวรับยวบให้เราได้อย่างเป็นรูปธรรมเสียที จอห์นสันเชื่ออาร์เตต้ามีสิทธิ์โดนปลด เกรนท์จอห์นสัน อดีตกองหลังของหงแดง มองว่ามิเกลอาร์เตต้านายใหญ่ของอาร์เซนอล มีโอกาสที่จะโดนปลดในสิ้นเดือนนี้ หากลงเอยด้วยความพ่ายแพ้ให้กับเชลซี และแมนเชสเตอร์ซิตี้ ปืนใหญ่เปิดฉากพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ได้อย่างน่าผิดหวัง ด้วยการพลิกล็อกแพ้เบรนท์ฟอร์ด ทีมน้องใหม่ศูนย์ต่อสอง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แถมโปรแกรมที่รออยู่อีกสองเกมข้างหน้า คือการเจอกับสองทีมเต็งแชมป์ทั้งสิงห์บลูและเรือใบ ซึ่งทางจอห์นสันมองว่า หากผลงานยังแย่ทางมิเกลอาร์เตต้ามีโอกาสโดนปลดเหมือนกัน จากความกดดันของแฟนบอลที่มีต่อสโมสร จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม แต่อาร์เซนอลอยู่ไกลจากมาตรฐานส่วนตัวของพวกเขา จอห์นสันกล่าวทาง เอส บี เค Sportsbook ในตอนนี้ช่องว่างระหว่างพวกเขากับทีมท็อปโฟร์ดูจะมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขากำลังเข้าสู่ซีซั่นที่ใหญ่ และมีความสำคัญที่จะพยายามอยู่ในอันดับ เจ็ด หรือ แปด มีแรงกดดันมหาศาลต่ออาร์เซนอลอยู่แล้ว ด้วยเหตุผลที่ชัดเจน ผมไม่อยากเห็นมิเกลอาร์เตต้าโดนไล่ออก ผมอยากให้เขาทำผลงานได้ดี และหวังว่าอาร์เซนอลจะกลับมาแข่งขันอีกครั้ง และมอบฟุตบอลที่สวยงามอย่างที่เราเคยได้เห็นกัน แต่ผมมองไม่เห็นว่าสโมสรจะหนุนหลังเขา และเพิกเฉยต่อแรงกดดันจากแฟนบอล หากพวกเขาเริ่มต้นอย่างย่ำแย่ แย้มอาจมีเสริมอีก เชื้อระบาดในทีม บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเปิดบ้านรับเชลซี มิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ก่อนเกม ที่จะเปิดบ้านรับมือเชลซีในวันอาทิตย์นี้ การกลับมาของโอเดการ์ดมีหลายอย่างที่เขาช่วยเราเมื่อปีก่อน เขาทำให้เราดีขึ้น เราต้องการตัวเลือกที่มากขึ้นในเรื่องการสร้างสรรค์ และเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถทำได้ ผมดีใจกับความพยายามของสโมสรในการดึงเขากลับมา ความคืบหน้าดีลแอรอนแรมเดล ยังเหลือเอกสารบางอย่างที่ต้องจัดการให้เรียบร้อย เขาได้เข้ามารับการตรวจร่างกายที่สโมสรแล้ว เกือบทุกอย่างเสร็จแล้ว แต่ยังมีบางอย่างที่ต้องจัดการร่วมกับทางเชฟฟิลด์ แรมเดลจะเข้ามาเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง แอรอนเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่มีความสามารถ และผ่านประสบการณ์มามากมาย เขาสามารถนำพาการแข่งขันให้เกิดขึ้นได้ เราต้องการผู้รักษาประตูที่มีคุณภาพเข้ามาแข่งขัน และเราเลือกไปที่แอรอน เราต้องให้เวลากับเขาหน่อย เขายังอายุน้อยสำหรับตำแหน่งผู้รักษาประตู แต่เขามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ปัญหานักเตะติดเชื้อระบาดก่อนเกมนัดเปิดซีซั่น ยังคงมีความไม่ชัดเจนมากๆ ผมไม่สามารถตอบคำถามคุณได้ เพราะผมยังไม่รู้ ไม่รู้ว่าพวกเขาจะสามารถลงซ้อมในวันนี้ได้หรือไม่ พวกเขาเจอกับวันที่ยากลำบาก ลากาเซตยังไม่สามารถซ้อมได้ ดังนั้นเขายังไม่ค่อยดีนัก โอบาสามารถซ้อมได้แล้วเมื่อวาน ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ทำไมถึงไม่เลื่อนเกมนัดแรกออกไป ใช่ ผมเองก็รู้สึกประหลาดใจ หน่วยงานที่กำกับดูแลก็แนะนำว่าสิ่งที่ดีที่สุด คือการเลื่อนการแข่งขันออกไปก่อน โอกาสเสริมทัพเพิ่มก่อนตลาดปิด เรายังมีเวลาอีก สิบเอ็ด วัน และยังมีหลายอย่างที่ต้องทำให้เรียบร้อย ยังมีผู้เล่นบางคนในทีมที่เป็นเรื่องยากในการหาเกมให้พวกเขาลงสนาม เราจะรอดูว่าจะจบอย่างไร เราจะทำในทางที่ถูกต้อง เพื่อให้ทีมเรามีเสถียรภาพ โอกาสที่บูคาโยซาก้าจะออกสตาร์ตตัวจริง เขารู้สึกดีหลังจากลงเล่นในเกมนัดแรก ความฟิตของเขายังไม่เต็มร้อย ดังนั้นรอดูว่าก่อนเกมเขาจะพร้อมแค่ไหน บานเชียร์อาร์เตต้าดึงคูตินโญ่เสริมแกร่ง จอห์นบาน อดีตแข้งของลิเวอร์พูลกระตุ้นมิเกลอาร์เตต้าให้ดึงฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางของบาร์เซโลนามาร่วมทีม สตาร์ทีมชาติบราซิล ประสบความสำเร็จในการค้าแข้งในอังกฤษกับลิเวอร์พูลก่อนจะย้ายไปค้าแข้งกับทีมเจ้าบุญทุ่ม แต่กลับทำผลงานน่าผิดหวัง ไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ แถมยังโดนปล่อยยืมตัวอีกด้วย จากปัญหาทางด้านการเงินทำให้ทางบาร์เซโลนาต้องหาทางปล่อยผู้เล่นออกจากทีม เพื่อลดภาระค่าใช้จ่าย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคูตินโญ่ที่มีข่าวกับทีมในอังกฤษหลายสโมสร ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือปืนใหญ่ ที่ทางบานกระตุ้นให้ดึงร่วมทีมให้ได้ การย้ายร่วมทีมอาร์เซนอลจะเป็นอะไรที่ดีสำหรับฟิลิเป้คูตินโญ่ถ้ามันมีโอกาสเกิดขึ้น บานกล่าวผ่านโบนัสโค้ดเบต ปัจจุบันมิเกลอาร์เตต้าไม่มีนักเตะในทีมที่มีระดับที่สามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงมีปัญหาในการแปลปรัชญาของเขา และให้ผู้เล่นปรับตัวในสิ่งที่เขาต้องการได้ ฟิลิเป้คูตินโญ่สามารถทำในสิ่งที่อาร์เตต้าต้องการ และจะประสบความสำเร็จที่อาร์เซนอล Official หมายเลขแปด ปืนใหญ่เปิดตัวมาตินโอเดการ์ดร่วมทัพแบบถาวร ปืนใหญ่อาร์เซนอลประกาศซิลมาตินโอเดการ์ดมาร่วมก๊วนแบบถาวรได้แล้ว แต่เขาจะยังไม่สามารถลงเล่นนัดกับเชลซีได้ อาร์เซนอลสโมสรชั้นนำของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศคว้าตัวมาตินโอเดการ์ดกองกลางชาวนอร์เวย์มาร่วมทัพได้เป็นที่เรียบร้อย เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ไอ้ปืนใหญ่ตกเป็นข่าวกับโอเดการ์ดอย่างหนักในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ภายหลังเจ้าตัวไม่สามารถเรียกความเชื่อใจจากคาร์โลอันเชลติ เทรนเนอร์คนใหม่ของเรอัลมาดริดได้ ซึ่งที่จริงเมื่อครึ่งหลังของซีซั่นก่อน เขาก็มาเล่นให้กับอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวมาแล้ว ทางนี้โอเดการ์ดจะได้สวมเสื้อเบอร์แปด ต่างกับตอนมาเล่นแบบยืมตัวที่สวมเบอร์สิบเอ็ด โดยซีซั่นที่แล้ว คนที่เป็นเจ้าของเบอร์แปด คือดานี่เซบยอส มิดฟิลด์ที่อาร์เซนอลเคยยืมมาจากมาดริด อีกทั้งยังเคยเป็นเบอร์ของมิเกลอาร์เตต้าที่เคยใส่ลงเล่นอีกด้วย อย่างไรก็ตาม เขาจะยังไม่สามารถช่วยทีมในเกมกับเชลซีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ได้ เพราะปัจจุบันยังอยู่ระหว่างการขอวีซ่าอยู่ เอดูแสบอีกแล้ว เจรจาได้ไง เทพโรมาโนยัน ไม่มีเงื่อนไขซื้อกลับ มีแค่สิทธิ์ได้พิจารณาทีมแรก หากคิดจะขาย ฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวอิสระชื่อดัง รายงานพิเศษล่าสุด ที่ยืนยันว่ามาตินโอเดการ์ดกองกลางตัวรุกชาวนอร์เวย์วัย ยี่สิบสอง ปี ที่เพิ่งเปิดตัวกับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์ บวกโบนัสเพิ่มเติมไม่เกิน สี่ ล้านปอนด์ อีกทั้งเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปีนั้น ในสัญญาซื้อขายครั้งนี้ไม่มีการใส่เงื่อนไขเรอัลมาดริดสามารถซื้อกลับได้แต่อย่างใด มีแค่เงื่อนไขสามารถพิจารณาซื้อได้เป็นทีมแรก หากนักเตะนั้นต้องการย้ายทีมครั้งต่อไป แต่ไม่บังคับขึ้นอยู่กับนักเตะ สำหรับเรอัลมาดริดโดยปกติแล้ว มักจะใส่เงื่อนไข เรอัลมาดริดสามารถซื้อกลับได้ อย่างเช่นดีลเซคิโอเรกิลอน ที่ย้ายมาอยู่กับสเปอร์ ทางด้านเรอัลมาดริดนั้นใส่เงื่อนไขซื้อกลับอยู่ในดีลเช่นกัน หรือเมื่อในปี สองพันสิบหก พวกเขาเคยมีการใส่เงื่อนไขซื้ออัลบาโรโมราตากลับจากยูเวนตุส ทั้งที่ทางยูเวนตุสไม่อยากขาย ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ แอด อินโก แปดแปด โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย